โอ๊ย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 ตายละ เราเจอใครเนี่ยที่ไฟร้อนแรงขนาดนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้คุณพี่แนะนำตัวค่ะ
ได้ โอเค เฟดอเช่นะครับพงษ์ชิสนุพีรดาจิราวัฒน์นะครับ ซี อี โอ ของ Ajintai Entertainment นั่นเอง
อืม ตายละวันนี้ไฟจะช็อตหนูไหมคะ
ไฟจะช็อตหรือเปล่าไม่รู้ เขาบอกว่าทุกคนรอดูชุดคุณเฟดอเช่มากๆ
อ
อันนี้เราอุบืมากว่า
ม
สาม เดือนครับ เรียกได้ว่าเราเปิดตัวมาเนี่ยดีไซเนอร์ของเราเนี่ยเก็บตัวด้วย
เลิศ
แล้วบอกว่า เฮ้ยลิปรูดซิปปากนะ ห้ามหลุดเด็ดขาด
ห้ามหลุดเด็ดขาดนะคะ
ใช่แล้ววันนี้ก็ชุดตะโกนไหมครับ
ยิ่งกว่าค่ะ
ตะโกนงานเม็ด
ตะโกน โอ้โห งานเม็ดคนอื่นอาจจะแค่ชุดตะโกนอันนี้
ถูกต้อง
ตะโกนตะโกนค่ะ
ตะโกนหลบหน่อยจะเดินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ก็ทุกคนเรียกได้ว่าจะบอกว่ามาร่วมงานที่นี่แล้วรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนสนุก แล้ววันนี้อย่างที่บอกเลย Ajintai Thailand Met Gala ครับ
โอ้ my god
รับรองสนุกแน่นอน นี่ก็ตะโกนเหมือนกัน
อ
อืมเคืรื่องเพชรอาจจะตีกันได้
ม ตายละ
มาแล้วยังไง
ไฟมาขนาดนี้ถ้าเรามาเล็กๆ
ไฟมา
น้อยๆ นี่เรียกได้ว่าจมไปเลย
เบาเลย
ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูในตอนตอนซีนของในเรื่องของการเดินพรมแดง red carpet ด้วยว่า ว่า
Oh my god
ทุกคนนี่แต่ละคนดาราเซเลบอินฟลูเอนเซอร์แน่นมาก
ใช่ไหมคะ
นางงาม มาทุกเวทีบอกได้เลยว่าอาจินไตรอบนี้จัดแล้วยิ่งใหญ่กว่าเดิม หลังจากหายไปจาก สอง ปี
อ่าพูดเลยว่านี่ขนาดแค่ชุดพี่เฟย์นี่อ่าเรียกได้ว่าเป็นคนจัดงานเป็นคนดูแลงาน
ถูกต้อง
ถือว่า โอ้โห นี่ทำได้ขนาดนี้
ขนาดนี้
นะคะเกส
ถามว่าเอางี้ดีกว่าเข้าห้องน้ำยังไงก่อนดีกว่าเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำยังไงก่อน
อุ้ย ตายละเข้าห้องน้ำระวังนะคะระวังเรื่องของไฟด้วยนะคะ
ไม่ได้กินแล้วนะคะ ระวังด้วย ด้วยอ่ะแต่วันนี้เราขอพูดถึงเรื่องงานนิดนึงเราจะบอกว่าวันนี้ในเรื่องของการจัดงานนะครับ
ได้ค่ะ
เรามีการเปิดตัวในเรื่องของอาจินไตเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย เราเปิดตัวซีรีส์เราเปิดตัวบอยแบนด์นะครับแล้วก็รายการต่างๆ มากมาย รวมไปถึงอาจินไตเวลเน็ตด้วยนะครับเกี่ยวกับคลินิกสปาอ่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันว่าการจัดงานนั้นมีรูปแบบอย่างไรแล้วสนุก
อ๋อ
exclusive แบบไหน ตามเข้าไปข้างดูเลยไหมตามไปดูข้างในเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปเร็วไป
ตามไปเลยครับ
ไปค่ะ
สวั